ช่วงแรกเนาะ ครูบาจะนำเอา dharmma ของพระพุทธเจ้า มากล่าวให้เราได้ฟังกันเนาะ ได้เป็น ข้อคิดพินิจพิจารณา นะ ในการศึกษาพุทธศาสนานำกันนะ นี่ ว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าผู้ที่นำ dharmma คำสอนของพระองค์มากล่าวนี่ มีเหตุมีผล ส่ำใดเนาะ นี่เป็นตาผู้ประพฤติตามเป็นตาเจริญนะ รุ่งเรืองได้อยู่บ่นะ ซึ่ง ก็สิเอาส่วนหนึ่งเนาะของพระสูตร ซึ่งพระสูตรนี้ก็เป็นพระสูตรยาว แต่ว่าสิเอาส่วนหนึ่งนะที่เป็นประเด็นสำคัญ ที่พระสารีบุตรเนาะ เพิ่นได้เว้ากับภิกขุทั้งหลาย พระสารีบุตรนี่คือไผ พระสารีบุตรนี่คือ พระอัครสาวกเบื้องขวา ของพระพุทธเจ้า อ่า ก็สิบอกว่าเป็นศิษย์เอกเนาะ เป็นนะเบื้องขวามือขวาเด้ก็ว่าได้ เพิ่นนี่เป็นคนที่มีปัญญาหลายนะ ปัญญานี่โอ้สุดยอด รองจากพระพุทธเจ้าได้แหละนะ พระสารีบุตรนี่ นี่เฮาก็ลองมาฟังเบิ่งนะ เพิ่นได้เว้ากับภิกขุทั้งหลาย ว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็เมื่อบุคคล นะเข้าถึง อกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ นะ อกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ หรือว่าไปเฮ็ดสิ่งที่ บ่ดีเนาะทั้งหลายอยู่ จักได้ มีการอยู่สบาย อ่า บ่มีความลำบาก บ่มีความคับแค้น บ่มีความเดือดร้อน ใน ปัจจุบันนี้ และเมื่อตายไปแล้วก็เพึงหวัง ได้ทุกขติ อ่า เพิ่นเว้าว่าคันคนที่ เฮ็ด บ่ดีอยู่หั้นนะ หรือว่าเฮ็ดอกุศลเข้าถึงอกุศลอยู่ เฮ็ดบ่ดีอยู่แล้วก็ยังสิมีการอยู่สบายนะ บ่มีความลำบาก บ่มีความคับแค้น แล้วก็บ่มีความเดือดร้อนในปัจจุบัน อ่า คนที่เฮ็ดบ่ดีนั้น แต่เมื่อตายไปแล้วก็ยังหวังได้สุคติ อ่า ยังหวังได้ซึ่งการไปเกิดที่เป็นสุข อืม คัน คันเป็นแบบนั้นเนาะ ถ้าว่าเป็นแบบนั้น พระพุทธเจ้านะ หรือว่าพระผู้มีพระภาค ก็จะบ่พึงทรงสรรเสริญการละอกุศลธรรมทั้งหลาย อ่า คันว่ามันเป็นแบบนั้น ท่านพระสารีบุตรว่า ถ้าว่ามันเป็นแบบนั้น นะ คนที่เฮ็ดบ่ดีอยู่นะ อ่า หรือว่าไปเฮ็ดอกุศล ไปเฮ็ดอกุศลอยู่ แล้วก็ยังสิอยู่สบายนะ บ่ลำบาก บ่มีความคับแค้น แล้วก็บ่มีความเดือดร้อนในปัจจุบัน เออ ตายไปแล้วก็ยังสิได้ดีอยู่หั้นนะ เออ คันว่าเป็นแบบนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ บ่ทรงสรรเสริญ นะ การละอกุศลธรรมทั้งหลาย เออ เพิ่นก็บ่สรรเสริญการละสิ่งที่บ่ดีนะ อ่า แม่นเด้อเนาะ คันว่าเฮ็ดบ่ดีอยู่หั้นนะ ก็ยังสิอยู่สบาย บ่เดือดเนื้อร้อนใจนะ คันมันเป็นแบบนั้นก็บ่เป็นตาละเด้เนาะ สิ่งที่บ่ดีหั้นนะ เออ แต่ว่ามัน มันเป็นแบบนั้นบ่ล่ะเนาะ เออ นี่ เพิ่นว่าแต่เพราะเมื่อบุคคลเข้าถึงอกุศลธรรมทั้งหลาย อ่า บุคคลเข้าถึงอกุศลธรรมทั้งหลาย หรือว่าเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีทั้งหลายหั้นน่ะ ย่อมมีการอยู่เป็นทุกข์ นี่ โดยแท้ๆแล้วเนาะ เฮ็ดสิ่งที่บ่ดี ย่อมมีการอยู่เป็นทุกข์ มีความลำบาก มีความคับแค้น มีความเดือดร้อนในปัจจุบัน และเมื่อตายแล้วก็พึงหวังได้ทุกขติ อ่า หวังได้ซึ่งการไปเกิดเป็นทุกข์ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงสรรเสริญการละอกุศลธรรมทั้งหลาย อ่า เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงสรรเสริญการละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะว่าคนที่ไปเฮ็ดบ่ดีเนาะ ปกติแล้วมันก็มีการอยู่เป็นทุกข์ มีความลำบาก มีความคับแค้น แล้วก็มีความเดือดร้อนในปัจจุบัน เมื่อตายไปแล้วก็หวังได้ซึ่งทุกขติ อ่า เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเฮาพระองค์เพิ่นจั่งเพิ่นจั่งสอนว่าให้ละอกุศล ให้ละสิ่งที่บ่ดี อ่า ແລະເພິ່ນເວົ້າເຖິງກຸສົນບັດນີ້ນະ ກົງກັນຂ້າມ ກົງກັນຂ້າມກັບນະທີ່ເວົ້ານັ້ນເນາະ ເພິ່ນໄດ້ເວົ້າວ່າທ່ານຜູ້ມີອາຍຸທັງຫຼາຍ ກໍເມື່ອບຸກຄົນເຂົ້າເຖິງກຸສົນທຳທັງຫຼາຍຢູ່ ເຂົ້າເຖິງກຸສົນທຳໄດ້ບັດນີ້ເນາະ ເຂົ້າເຖິງກຸສົນທຳທັງຫຼາຍຢູ່ ຈັກໄດ້ຢູ່ເປັນທຸກ ຄົນທີ່ເຮັດດີແລ້ວຈະໄດ້ຢູ່ເປັນທຸກເນາະ ມີຄວາມລຳບາກ ມີຄວາມຄັບແຄ້ນ ມີຄວາມເດືອດຮ້ອນໃນປັດຈຸບັນນີ້ ແລະເມື່ອຕາຍໄປແລ້ວ ກໍເພິ່ງຫວັງໄດ້ທຸຄະຕິ ອ່າ ຄັນວ່າເປັນແບບນັ້ນເນາະ ເຮັດດີຢູ່ນະ ເຂົ້າເຖິງກຸສົນຢູ່ ຍັງຊິຢູ່ເປັນທຸກ ມີຄວາມລຳບາກ ມີຄວາມຄັບແຄ້ນ ມີຄວາມເດືອດຮ້ອນໃນປັດຈຸບັນນະ ແລະກໍຕາຍໄປແລ້ວ ກໍຍັງຊິໄປເກີດເປັນທຸກອີກຫັ້ນນະ ອ່າ ຄັນເປັນແບບນັ້ນ ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າກໍຈະບໍ່ເພິ່ງຊົງສັນເສີນການເຂົ້າເຖິງກຸສົນທຳທັງຫຼາຍ ອ່າ ຄັນວ່າມັນເປັນແບບນັ້ນເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ສັນເສີນການເຂົ້າເຖິງກຸສົນທຳນະ ຫຼືວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ສັນເສີນການເຮັດຄຸນງາມຄວາມດີເນາະ ອ່າ ແມ່ນເດ້ ຄັນວ່າເຮັດດີຢູ່ຫັ້ນນະ ເຂົ້າເຖິງກຸສົນທຳຢູ່ ກໍຍັງຊິຢູ່ເປັນທຸກ ລຳບາກ ເດືອດຮ້ອນ ຄັບແຄ້ນ ອ່າ ເດືອດຮ້ອນໃນປັດຈຸບັນ ຕາຍໄປຍັງຊິໄປເກີດບໍ່ດີຢູ່ຫັ້ນນະ ເອີ ກໍບໍ່ເປັນຕາ ບໍ່ເປັນຕາສັນເສີນ ບໍ່ເປັນຕາເຂົ້າເຖິງກຸສົນໄດ້ເນາະ ອ່າ ແຕ່ວ່າມັນເປັນແບບນັ້ນບໍ່ລະ ຄັນຄົນເຮັດ ເຮັດຄຸນງາມຄວາມດີຫັ້ນນະ ເຮັດກຸສົນ ເຮັດສິ່ງທີ່ດີໆ ແລ້ວຊິຢູ່ເປັນທຸກແບບນັ້ນບໍ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນ ມັນບໍ່ເປັນແບບນັ້ນເນາະ ໂດຍທີ່ແທ້ແລ້ວເນາະ ແຕ່ເພາະເມື່ອບຸກຄົນເຂົ້າເຖິງກຸສົນທຳທັງຫຼາຍຢູ່ ເພິ່ນວ່າ ມີການຢູ່ສະບາຍນະ ຍ່ອມມີການຢູ່ສະບາຍ <coughs> ບໍ່ມີຄວາມລຳບາກ ບໍ່ມີຄວາມຄັບແຄ້ນ ບໍ່ມີຄວາມເດືອດຮ້ອນ ໃນປັດຈຸບັນນີ້ ແລະເມື່ອຕາຍໄປແລ້ວກໍເພິ່ງຫວັງໄດ້ສຸຄະຕິ ອ່ โดยที่แท้เนาะ คนที่เฮ็ดคุณงามความดีเนี่ย ย่อมมีการอยู่สบาย บ่มีความลำบาก บ่มีความคับแค้น แล้วก็บ่มีความเดือดร้อน อ่า ในปัจจุบัน เฮาก็ไปสังเกตไปเทียบเคียงเบิ่งใน ในสังคมการเป็นอยู่ของ ของมนุษย์ของคนเฮานี่ อืม คันเฮ็ดคุณงามความดีแล้ว ปกติแล้วก็บ่เดือดร้อนนะ บ่เดือดเนื้อร้อนใจ ตายไปแล้วก็หวังได้ซึ่งสุคตินะ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงสรรเสริญการเข้าถึงกุศลธรรมทั้งหลาย เอ่อ เพราะฉะนั้นเพราะแบบนี้แหละเนาะ พระพุทธเจ้าของเราพระองค์จึงสรรเสริญ การเข้าถึงกุศลธรรม หรือว่าการ เฮ็ดนะคุณงามความดี นะ เพราะว่ามัน มันมีอานิสงส์แบบนี้เนาะ มีเหตุผลแบบนี้ เพิ่นจัง สรรเสริญการเข้าถึงกุศลธรรม และก็สอนให้ ให้เฮ็ดกุศลธรรม นะ ให้เฮ็ดสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่บ่เบียดเบียนตน บ่เบียดเบียนผู้อื่นหั้นแหละเนาะ และหลังจากท่านพระสารีบุตรเพิ่นได้ ได้กล่าวคำเหล่านี้แล้วเนาะ ภิกขุเหล่านั้นก็ชื่นชมยินดีนะ ภาษิต ของท่านพระสารีบุตร